คำพูดเพียงคำเดียวจากชายชราขอทานทำให้เศรษฐีผู้หยิ่งโสต้องคุกเข่ากลางวัดเกิดอะไรขึ้นในวันนั้นกันแน่ยามเช้ากลางเมืองใหญ่ ถนนเต็มไปด้วยเสียงรถและกลิ่นควันจางๆลอยในอากาศ ชายชราผมขาวหนวดเครารุงรัง นั่งอยู่ข้างกำแพงวัดเก่ามือข้างหนึ่งถือถ้วยเหล็กที่บุบเล็กน้อย สายตาเขาอ่อนล้าแต่ยังมีแววอบอุ่นซ่อนอยู่ ผู้คนเดินผ่านไปมาอย่างไม่ใส่ใจ บางคนมองเขาด้วยสายตารังเกียจ บางคนแสร้งไม่เห็นราวกับว่าเขาไม่มีตัวตน ทันใดนั้นรถสปอร์ตสีดำมันเงาคันหนึ่งก็จอดลงตรงหน้า ชายหนุ่มในชุดสูทสีน้ำเงินเข้มก้าวลงมา รองเท้าหนังมันวับเหยียบพื้นคอนกรีตอย่างมั่นใจ เขามองชายชราด้วยสายตาเย็นชา ก่อนจะหัวเราะเบาๆแล้วพูดเสียงดัง คนอย่างท่านยังมีหน้าออกมาขอเงินอีกหรือ เสียงนั้นดังสะท้อนในลานวัดที่เงียบสงบ นกพิราบที่เกาะอยู่บนหลังคาโบสถ์ต่างกระพือปีกบินหนี ชายชรามองขึ้นช้าๆดวงตาขุ่นมัวแต่แน่วแน่ ริมฝีปากสั่นน้อยๆก่อนจะเอ่ยเสียงเรียบ หนุ่มเอ๋ยเงินมากแค่ไหนก็ซื้อความเป็นคนไม่ได้ คำพูดนั้นเงียบลงในอากาศ แต่กลับแทรกเข้าไปในใจของชายหนุ่มราวกับคมมีด เขาชะงักไปทันทีใบหน้าเริ่มซีดลง หัวใจเต้นแรงโดยไม่รู้สาเหตุ ภาพสะท้อนในดวงตาชายชราทำให้เขารู้สึกคุ้นเคยแปลกๆเขาก้าวถอยหลังไปหนึ่งก้าว เหงื่อเริ่มผุดออกที่ขมับ และในชั่วขณะนั้นเขาได้ยินเสียงพระสวดจากในโบสถ์ดังแว่วมา เสียงนั้นเย็นเยียบแต่สงบจนเขารู้สึกเหมือนโลกทั้งใบหยุดหมุน มือที่เคยถือกุญแจอย่างมั่นใจ กลับเริ่มสั่นเบาๆเขามองชายชราอีกครั้งและบางอย่างในใจเขาเริ่มแตกสลายทีละน้อยสายลมพัดผ่านเบาๆพาเสียงใบไม้แห้งปลิวกรอบแกรบอยู่รอบลานวัด ชายหนุ่มยืนเงียบเหมือนโลกทั้งใบเหลือเพียงเขากับชายชรา แววตาของคนแก่ยังนิ่งและอบอุ่นเหมือนเดิม แต่กลับสะท้อนบางสิ่งที่ชายหนุ่มไม่กล้ามองตรงๆท่านรู้จักข้าหรือเขาถามเสียงเบา ชายชรายิ้มบางๆ ข้าไม่รู้จักเจ้าแต่ข้าจำได้ดีว่าเคยมีคนพูดแบบเจ้าเมื่อหลายปีก่อน คำตอบนั้นทำให้หัวใจชายหนุ่มเต้นแรงขึ้น เขาก้าวเข้าไปใกล้ด้วยความสับสน หมายความว่าอย่างไร ชายชราเอื้อมมือไปแตะที่หน้าอกตัวเอง ครั้งนั้นข้าเคยมีทุกอย่างบ้านรถเงินทองแต่ข้าไม่มีความเมตตา เสียงของเขาสั่นเบาๆเหมือนคนพูดถึงบาดแผลที่ยังไม่หาย ข้าดูถูกชายขอทานเหมือนที่เจ้าทำวันนี้ และในวันรุ่งขึ้นข้าสูญเสียทุกอย่างในพริบตาเดียว ชายหนุ่มนิ่ง ความเงียบกลืนกินบรรยากาศรอบตัว เขารู้สึกถึงลมหายใจของตัวเองที่หนักและช้า ภาพของชายชราตรงหน้า เริ่มทับซ้อนกับเงาในความทรงจำที่เขาพยายามลืม ผู้ชายคนหนึ่งในอดีตผู้ที่พ่อของเขาเคยทำร้ายด้วยคำพูดเดียว พ่อของเจ้าเคยพูดแบบเดียวกันกับข้า ชายชราเอ่ยเสียงเบาแต่ชัดเจน และเขาก็เป็นคนที่ข้าให้อภัยไปนานแล้ว ดวงตาของชายหนุ่มเบิกกว้าง ลมหายใจสะดุด เขาไม่อาจยืนอยู่ตรงนั้นได้อีกต่อไป เขาทรุดลงช้าๆหัวเข่ากระแทกพื้นหินเย็นเฉียบตรงหน้าชายชรา เสียงนั้นสะท้อนก้องในลานวัดเหมือนเสียงขอขมาในอดีตที่หวนคืนมาอีกครั้งมือของชายชราค่อยๆยื่นออกมา สัมผัสไหล่ของชายหนุ่มที่คุกเข่าอยู่ตรงหน้า แววตาเขาเต็มไปด้วยความสงสารมากกว่าความโกรธ การขอโทษไม่ได้ทำให้เจ้าต่ำลง แต่มันทำให้เจ้ากลับมาเป็นคนได้อีกครั้ง เสียงนั้นอ่อนโยนแต่หนักแน่นจนชายหนุ่มกลั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่ เขาก้มหน้าลงจนแทบแตะพื้น น้ำตาหยดลงบนพื้นหินที่เย็นเฉียบ เสียงระฆังวัดดังขึ้นจากอีกมุมหนึ่ง ก้องกังวานไปทั่วอากาศ เหมือนเป็นสัญญาณแห่งการให้อภัย ชายหนุ่มเงยหน้าขึ้น แสงแดดยามสายสาดลงบนใบหน้าของชายชรา ริ้วรอยและแววตาที่เคยดูเหนื่อยล้า กลับดูสงบงามอย่างประหลาด ข้าขอโทษเขาพูดเสียงสั่น ข้าไม่ควรพูดกับท่านเช่นนั้น ชายชรายิ้มบางๆเจ้ากล้าที่จะพูดคำนี้นั่นแปลว่าเจ้ามีค่ามากกว่าทองคำใดๆสายลมพัดผ่านอีกครั้ง ใบโพธิ์ที่ปลิวจากต้นใหญ่เหนือศาลาวัด ร่วงลงช้าๆตรงกลางระหว่างคนทั้งสอง ราวกับธรรมชาติกำลังเป็นพยานให้กับการให้อภัย ชายหนุ่มยกมือขึ้นพนม ก้มศีรษะลงต่อหน้าชายชราอย่างเคารพ ขณะนั้นเองเขารู้สึกถึงความอบอุ่นที่แผ่ซ่านออกจากหัวใจ ความภาคภูมิใจที่เคยมีถูกแทนที่ด้วยความอ่อนน้อมที่แท้จริง และในขณะนั้นเอง เขาเพิ่งเข้าใจว่าความร่ำรวยที่แท้จริง ไม่ใช่สิ่งที่อยู่ในกระเป๋า แต่คือสิ่งที่อยู่ในใจของคนคนหนึ่ง ชายชรายังคงมองชายหนุ่มด้วยสายตาอ่อนโยน ริมฝีปากยกขึ้นเล็กน้อยเป็นรอยยิ้มที่อบอุ่นที่สุดเท่าที่เขาเคยเห็น เจ้ารู้ไหมชายชราเอ่ยเสียงแผ่วเบา ข้าไม่เคยโกรธเจ้าหรือพ่อของเจ้าเลย ชายหนุ่มเงยหน้าขึ้นช้าๆน้ำตายังคงเปื้อนแก้มแต่ดวงตาเต็มไปด้วยความเคารพ ทำไมท่านถึงให้อภัยพวกเราได้ง่ายดายนัก ชายชรามองไปยังพระพุทธรูปในศาลา แสงแดดยามสายสะท้อนผ่านทองสุกปลั่งจนแสบตา เพราะความโกรธเผาใจคนถือมันให้มอดไม่ก่อนเสมอ แต่ความเมตตาทำให้เรายังได้เห็นแสงในวันพรุ่งนี้ คำพูดนั้นเหมือนลมอุ่นที่พัดผ่านใจชายหนุ่ม เขาเงียบไปนานก่อนจะยกมือขึ้นว่าอย่างจริงใจ ข้าจะจำคำของท่านไว้จนวันตาย และข้าสัญญาว่าจะใช้ชีวิตที่เหลือเพื่อช่วยเหลือคนอื่นเหมือนที่ท่านสอน ชายชรายิ้มอีกครั้ง แววตาเปล่งประกายแม้ผ่านรอยเหี่ยวย่นของกาลเวลา จงจำไว้นะความดีเล็กน้อยของเจ้าในวันนี้อาจกลายเป็นปาฏิหาริย์ของใครบางคนในวันหน้า เสียงระฆังวัดดังขึ้นอีกครั้ง เสียงพระสวดแว่วออกมาจากในอุโบสถ กลิ่นธูปลอยอวบอวนในอากาศ ชายหนุ่มก้มลงกราบอีกครั้งอย่างสงบ หัวใจของเขาเบาราวกับได้ปลดพันธนาการที่แบกไว้มานาน เมื่อเขาเงยหน้าขึ้นอีกครั้ง ชายชราที่นั่งอยู่ตรงหน้ากลับไม่อยู่ตรงนั้นแล้ว เหลือเพียงถ้วยเหล็กเก่าที่วางอยู่บนพื้น ภายในมีดอกมะลิขาวเพียงหนึ่งดอกวางอยู่ตรงกลางอย่างงดงาม ชายหนุ่มยื่นมือไปแตะถ้วยนั้น ความอุ่นบางอย่างแผ่ซ่านผ่านปลายนิ้ว เขาเงยมองฟ้าแล้วพูดเสียงเบา ขอบคุณสำหรับบทเรียนที่มีค่าที่สุดในชีวิตของข้าลมเย็นจากแม่น้ำใกล้วัดพัดเอื่อยๆกลิ่นธูปและเสียงระฆังยังคงลอยอยู่ในอากาศ ชายหนุ่มนั่งนิ่งอยู่ตรงนั้นนานเหมือนเวลาหยุดหมุน เขามองถ้วยเหล็กเก่าอีกครั้ง ภาพสะท้อนของตนเองในเนื้อเหล็กขุ่นมัว เต็มไปด้วยรอยน้ำตาและความสำนึก เขาเงยหน้าขึ้นมองไปยังท้องฟ้า เมฆสีทองลอยผ่านช้าๆราวกับใครบางคนบนฟ้ากำลังยิ้มให้ ในหัวใจของเขามีแต่เสียงคำพูดของชายชราดังอยู่ซ้ำๆความดีเล็กน้อยของเจ้าในวันนี้อาจกลายเป็นปาฏิหาริย์ของใครบางคนในวันหน้า เขาเก็บถ้วยเหล็กนั้นไว้แนบอก แล้วเดินช้าๆออกจากวัดผ่านลานพระพุทธรูป ทุกก้าวที่เหยียบลงบนพื้นหิน รู้สึกเหมือนย่างเท้าเข้าสู่ชีวิตใหม่ ผ่านไปหลายปี ชายหนุ่มคนนั้นกลายเป็นเจ้าของมูลนิธิใหญ่ในกรุงเทพ ช่วยเหลือคนยากจนคนไร้บ้านและผู้เฒ่าที่ไม่มีใครดูแล ทุกครั้งที่เขาเห็นคนชราเขาจะยิ้มและยกมือไหว้ก่อนเสมอ และในห้องทำงานของเขา บนโต๊ะไม้ข้างพุทธรูปเล็กๆมีถ้วยเหล็กเก่าใบหนึ่งตั้งอยู่ตรงกลาง ภายในถ้วยนั้นยังมีดอกมะลิแห้งดอกเดิม ที่เขาเก็บไว้เพื่อระลึกถึงชายชราผู้หนึ่ง ผู้ที่เปลี่ยนชีวิตเขาด้วยคำพูดเพียงคำเดียวในเช้าวันหนึ่งแสงแดดอ่อนส่องผ่านหน้าต่างกระจกของมูลนิธิ ชายหนุ่มในวัยกลางคนสวมเสื้อเชิ้ตสีขาวสะอาด เขาก้มหน้าลงมองถ้วยเหล็กเก่าที่วางอยู่ตรงหน้า มือของเขาลูบเบาๆบนขอบถ้วย รอยบุบรอยขีดข่วนยังคงอยู่ครบถ้วน แต่สำหรับเขามันงดงามยิ่งกว่าสิ่งของมีค่าใดๆในโลก เสียงเคาะประตูดังขึ้นเบาๆเด็กหนุ่มในชุดนักเรียนสองคนยืนอยู่หน้าห้อง ทั้งคู่ยกมือไหว้ก่อนจะพูดเสียงสั่น คุณลุงครับแม่ของพวกผมไม่สบายไม่มีเงินรักษา ชายหนุ่มเงียบไปชั่วครู่ สายตาเขาอ่อนโยนขึ้นทันที ไม่ต้องกังวลนะลูกมูลนิธิจะช่วยเต็มที่ เด็กทั้งสองยกมือไหว้อีกครั้ง แววตาเต็มไปด้วยความขอบคุณและความหวัง และในขณะที่พวกเขาเดินออกไป ชายหนุ่มมองตามด้วยรอยยิ้มบางๆเขาหันกลับมามองถ้วยเหล็กอีกครั้ง ข้าได้ทำตามที่ท่านบอกแล้วนะลุง เสียงของเขาแผ่วเบาแต่มั่นคง สายลมจากหน้าต่างพัดเข้ามา ทำให้ดอกมะลิแห้งในถ้วยสั่นไหวเล็กน้อย กลิ่นหอมจางๆของมันยังไม่เคยจางหาย และในวินาทีนั้นเอง เขารู้สึกเหมือนมีใครบางคนอยู่ในห้องเดียวกัน เงาของชายชราปรากฏขึ้นตรงมุมห้อง ยืนยิ้มด้วยแววตาอบอุ่น ชายหนุ่มหลับตา น้ำตาเอ่อขึ้นอีกครั้งแต่ครั้งนี้เป็นน้ำตาแห่งความสุข เขาพนมมือก้มศีรษะช้าๆขอบคุณที่ไม่เพียงให้อภัยแต่ยังให้ชีวิตใหม่แก่ข้า เสียงระฆังวัดจากที่ไกลดังขึ้นอีกครั้ง ท้องฟ้านอกหน้าต่างเปลี่ยนเป็นสีทองอ่อน และในใจของเขามีเพียงความสงบและศรัทธา ความศรัทธาในความดีที่เปลี่ยนคนธรรมดาให้กลายเป็นคนที่มีแสงในใจ ชายหนุ่มลืมตาขึ้นช้าๆสายตาเขาเต็มไปด้วยความสงบและอบอุ่น ราวกับได้ปลดปล่อยบางสิ่งที่เคยหนักอึ้งในใจมานาน เขาเดินออกจากห้องทำงาน ผ่านระเบียงยาวที่ปลูกต้นโพไว้สองข้างทาง ใบโพปลิวไหวตามแรงลม เสียงกรอบแกรบเบาๆคล้ายเสียงหัวเราะของชายชราที่เคยได้ยินในวันนั้น เขาหยุดมองท้องฟ้า เมฆสีขาวลอยช้าเหนือยอดตึก และในใจของเขามีแต่คำพูดเดียวดังขึ้นอีกครั้ง เมตตาเพียงเล็กน้อยก็เพียงพอจะเปลี่ยนชีวิตใครสักคนได้ เขายกมือขึ้นพนมกลางอากาศ สายตาเต็มไปด้วยความศรัทธาและขอบคุณ เหมือนกำลังส่งคำอธิษฐานไปยังผู้ที่อยู่เหนือฟ้า หลายปีต่อมา มูลนิธิของเขาเติบโตจนกลายเป็นศูนย์ช่วยเหลือใหญ่ทั่วประเทศ มีคนมากมายที่ได้รับโอกาสใหม่ในชีวิต เด็กกำพร้าได้เรียนหนังสือ คนไร้บ้านได้ที่พัก และคนชราได้กลับมามีรอยยิ้มอีกครั้ง บนผนังของมูลนิธิ เขาให้ติดภาพชายชราผู้หนึ่ง ใบหน้าเต็มไปด้วยรอยย่นแต่เปี่ยมด้วยความเมตตา ใต้ภาพนั้นมีข้อความสลักไว้ว่า คำพูดเพียงคำเดียวสามารถเปลี่ยนหัวใจคนทั้งชีวิตได้ ทุกครั้งที่ใครเดินผ่าน พวกเขาจะหยุดอ่านและยิ้ม เหมือนได้ยินเสียงแผ่วเบาของชายชราดังขึ้นจากอดีต บอกให้ทุกคนอย่าลืมความเป็นคนในหัวใจของตนเองยามเย็นวันหนึ่ง แสงอาทิตย์สีส้มทองทาบทอทั่วลานมูลนิธิ ชายหนุ่มในวัยชรานั่งอยู่บนม้านั่งไม้ใต้ต้นโพ เส้นผมของเขาเริ่มขาวแต่รอยยิ้มยังอ่อนโยนเหมือนเดิม เสียงหัวเราะของเด็กๆดังอยู่รอบตัว บางคนวิ่งเล่นบางคนช่วยกันรดน้ำต้นไม้ เขามองดูพวกเขาด้วยแววตาอบอุ่น หัวใจเต็มไปด้วยความสงบและความภาคภูมิ เด็กหญิงตัวเล็กคนหนึ่งวิ่งเข้ามาหา ในมือเธอถือดอกมะลิขาวเพียงดอกเดียว คุณลุงขนูเอามาฝากค่ะกลิ่นมันหอมมากเลย ชายชรายิ้มและรับดอกไม้มาจากมือเธอ เขาหลับตาสูดกลิ่นหอมจางๆของมะลิ กลิ่นนั้นเหมือนกลิ่นเดียวกับในวันแรกที่เขาได้พบชายชราในวัด ขอบใจนะลูกเขาพูดเสียงเบา รู้ไหมดอกไม้นี้เคยเปลี่ยนชีวิตลุงทั้งชีวิตเลยนะ เด็กหญิงหัวเราะใสๆจริงเหรอคะหนูอยากรู้เรื่องนั้นบ้าง ชายชราเงยหน้ามองฟ้าที่กำลังเปลี่ยนสี รอยยิ้มบางบนใบหน้าเปื้อนด้วยหยาดน้ำตาแห่งความสุข สักวันหนูจะเข้าใจว่าคนที่เรามองข้ามในวันนี้อาจเป็นคนที่มอบแสงให้ชีวิตเราในวันหนึ่งก็ได้ ลมเย็นพัดผ่าน ใบโพปลิวร่วงลงข้างถ้วยเหล็กเก่าที่วางอยู่ข้างตัว ดอกมะลิขาวตกลงในถ้วยนั้นพอดี เขามองมันอย่างเงียบงัน เหมือนกำลังมองย้อนกลับไปยังวันหนึ่งที่เปลี่ยนทุกอย่าง ท้องฟ้าค่อยๆมืดลง เสียงสวดเย็นจากวัดใกล้ๆดังแว่วเข้ามา ชายชราเอ่ยเสียงแผ่วเบาราวกับพูดกับใครบางคนที่อยู่ไกลออกไป ข้าทำได้แล้วข้าได้ส่งต่อสิ่งที่ท่านมอบให้ แล้วเขายิ้ม แสงสุดท้ายของวันตกกระทบใบหน้าของเขา ราวกับสวรรค์เองกำลังยิ้มตอบกลับมาแสงสุดท้ายของวันค่อยๆจางหายไปหลังขอบฟ้า เสียงจักจั่นเริ่มขับขานแทนเสียงหัวเราะของเด็กๆที่กลับเข้ามูลนิธิ ชายชรายังคงนั่งนิ่งใต้ต้นโพใหญ่ สายลมอ่อนพัดปลายผมสีขาวของเขาให้ไหวเบาๆ เขาก็มองถ้วยเหล็กเก่าที่วางอยู่ข้างตัว ภายในยังมีดอกมะลิขาวที่เด็กหญิงเพิ่งวางไว้ กลีบดอกไม้สั่นไหวตามแรงลมเหมือนมีชีวิต ชายชราเอื้อมมือแตะขอบถ้วย รอยยิ้มบางปรากฏบนใบหน้า ถึงเวลาพักแล้วสินะ เขาพูดกับตัวเองเสียงเบา เสียงระฆังวัดดังขึ้นสามครั้งจากที่ไกล ก้องกังวานไปทั่วท้องฟ้ายามเย็น และในจังหวะนั้นเอง ชายชราหลับตาลงอย่างสงบ แสงจันทร์เริ่มโผล่ขึ้นเหนือยอดโพ ส่องแสงลงบนถ้วยเหล็กเก่าให้ดูสุกสว่างราวทองคำ สายลมพัดกลีบดอกมะลิให้ปลิวขึ้นช้าๆ ลอยวนอยู่กลางอากาศก่อนจะจางหายไป รุ่งเช้าวันต่อมา เด็กหญิงคนเดิมมาวางดอกมะลิไว้ใต้ต้นโพอีกดอก เธอมองถ้วยเหล็กเก่าแล้วยิ้ม หนูจะจำคำของคุณลุงไว้นะคะ แสงแดดยามเช้าทาบลงบนถ้วยนั้น ประกายมันสะท้อนเป็นวงกลมเล็กๆ เหมือนรอยยิ้มของชายชราที่ยังไม่จางหาย และในมูลนิธิแห่งนั้น เรื่องราวของชายชราและถ้วยเหล็กเก่ายังคงถูกเล่าขานต่อ สอนให้ผู้คนไม่ลืมว่า ความเมตตาเพียงคำเดียวอาจเปลี่ยนโลกทั้งใบได้ เวลาผ่านไปหลายสิบปี มูลนิธิแห่งนั้นยังคงตั้งอยู่กลางชุมชนเดิม กลายเป็นศูนย์กลางแห่งความหวังของผู้คนมากมาย ทุกเช้าเด็กๆจะมาวางดอกมะลิขาวใต้ต้นโพใหญ่ ราวกับพิธีที่ส่งต่อจากรุ่นสู่รุ่น ต้นโพนั้นเติบโตใหญ่กว่าเดิม กิ่งก้านแผ่กว้างร่มเย็น รากของมันแผ่ลงใต้ดินลึก เหมือนยึดโยงไว้กับเรื่องราวของชายชราที่เริ่มต้นทุกสิ่ง บนผนังมูลนิธิ มีรูปภาพสีเก่าของชายสองคนถูกแขวนไว้เคียงกัน ชายชราขอทานกับชายหนุ่มเศรษฐีในวันนั้น ใต้ภาพมีตัวอักษรสลักไว้ว่า การให้อภัยเปลี่ยนศัตรูให้เป็นครู และเปลี่ยนคนหลงทางให้กลับมามีแสงในใจ ผู้คนที่เดินผ่านต่างหยุดอ่าน หลายคนยกมือไหว้ บางคนยิ้มทั้งน้ำตา ในยามบ่ายเด็กกลุ่มหนึ่งนั่งฟังเรื่องเล่าจากหญิงชราผู้หนึ่ง เธอคือเด็กหญิงที่เคยยื่นดอกมะลิให้ชายชราในวันนั้น วันนี้เธอกลายเป็นผู้ดูแลมูลนิธิแทน เสียงของเธอนุ่มนวลและอบอุ่น เด็กๆจงจำไว้นะลูก คนเราจะร่ำรวยหรือยากจนไม่สำคัญเท่าหัวใจที่เมตตา เพราะบางครั้งคนที่เราเรียกว่าไม่มีค่าอาจเป็นคนที่มอบค่าที่แท้จริงให้กับชีวิตเรา เด็กๆเงียบฟัง สายลมพัดใบโพปลิวตกลงข้างถ้วยเหล็กเก่าที่วางอยู่ใต้ต้นไม้ แสงแดดลอดผ่านช่องใบไม้เป็นลำ ส่องลงบนถ้วยนั้นจนเกิดประกายอ่อนๆ และในความเงียบนั้น ทุกคนต่างรู้สึกเหมือนมีใครบางคนยืนยิ้มอยู่ตรงนั้น รอยยิ้มอ่อนโยนของชายชราผู้ที่ไม่เคยหายไปจากสถานที่แห่งนี้เลยเสียงสวดเย็นจากวัดใกล้ๆลอยว่ามาอีกครั้ง บรรยากาศรอบมูลนิธิเต็มไปด้วยความสงบ หญิงชราเงยหน้ามองท้องฟ้าสีทองของยามเย็นเริ่มเปลี่ยนเป็นม่วงอมฟ้า เธอรู้ดีว่าเรื่องราวของชายชรากับเศรษฐีในวันนั้น ได้กลายเป็นตำนานเล็กๆที่สอนให้ผู้คนมีหัวใจที่อ่อนโยน เด็กๆค่อยๆแยกย้ายกันกลับบ้าน แต่มีเด็กชายตัวเล็กคนหนึ่งยังคงยืนมองถ้วยเหล็กเก่าไม่วางตา เขาเดินเข้าไปใกล้ยกมือพนมเบาๆ คุณลุงครับ หนูอยากเป็นคนดีเหมือนคุณลุง หญิงชรามองภาพนั้นยิ้มทั้งน้ำตา เธอรู้ว่าคำอธิษฐานเล็กๆของเด็กคนนั้น จะส่งต่อแรงศรัทธาให้กับผู้คนในวันข้างหน้า สายลมเย็นพัดผ่านต้นโพอีกครั้ง ใบโพปลิวลงมาช้าๆ หนึ่งใบร่วงลงในถ้วยเหล็กเก่า อีกใบตกลงตรงฝ่ามือของเด็กชาย เขามองใบโพในมือ สีเขียวของมันสะท้อนแสงสุดท้ายของวัน ราวกับเป็นสัญลักษณ์แห่งความหวังที่ไม่มีวันดับ หญิงชราเดินเข้ามาแตะไหล่เด็กชายเบาๆ จำไว้นะลูก แสงเล็กๆที่เจ้าจุดไว้วันนี้อาจส่องทางให้ใครอีกหลายคนในวันหน้า เด็กชายยิ้มพนมมืออีกครั้ง ดวงอาทิตย์ลับขอบฟ้าเหลือเพียงแสงส้มบางๆ ส่องลงบนถ้วยเหล็กเก่าใต้ต้นโพใหญ่ และในยามนั้นเอง เงาของชายชราในชุดเก่าๆปรากฏขึ้นข้างต้นโพ ยืนมองเด็กชายด้วยรอยยิ้มอ่อนโยน ก่อนจะค่อยๆจางหายไปพร้อมสายลม เสียงระฆังวัดดังขึ้นเป็นครั้งสุดท้ายของวัน ก้องกังวานไปทั่วฟ้า และในทุกหัวใจที่ได้ยิน ต่างรู้ดีว่าเรื่องราวของชายชราขอทานผู้เปลี่ยนชีวิตเศรษฐี ยังคงมีชีวิตอยู่ในหัวใจของผู้คนที่เชื่อในความเมตตาเสมอแสงจันทร์นวลกระจ่างทอดตัวเหนือยอดโพใหญ่ สายลมอ่อนพัดผ่านกลีบดอกมะลิหล่นลงข้างถ้วยเหล็กเก่าที่เงางามในแสงเงินยวง หญิงชราในชุดเรียบง่ายเดินออกมาหน้าลานมูลนิธิ เธอยกมือไหว้พระที่ตั้งอยู่ใกล้ๆแล้วหันกลับมามองเด็กๆที่กำลังเก็บของด้วยเสียงหัวเราะ ในแววตาเธอเต็มไปด้วยความภาคภูมิ ไม่ใช่เพราะตึกสูงหรือเงินบริจาคมากมาย แต่เพราะหัวใจแห่งความเมตตาที่ยังคงเติบโตอยู่ที่นี่ทุกวัน เธอก้มลงเก็บดอกมะลิขาวจากพื้น กลีบยังชื้นด้วยน้ำค้าง เธอวางมันลงในถ้วยเหล็กเก่าเบาๆราวกับถวายแด่วิญญาณของชายชราผู้เป็นต้นกำเนิดของเรื่องทั้งหมด ทุกสิ่งที่งดงามล้วนเริ่มจากความเมตตาเล็กน้อยเสมอ เธอพึมพำกับตัวเองพร้อมยิ้มบางๆเสียงระฆังวัดดังขึ้นรับกับสายลมยามค่ำแสงดาวระยิบระยับเต็มท้องฟ้า และในเงาโพใหญ่ ราวกับมีเงาของชายชราในชุดเก่ากำลังยืนยิ้มอยู่เงียบๆแสงจันทร์อาบทั่วลาน หญิงชราหลับตายกมือขึ้นพนม ในใจเธอรับรู้ได้ว่า เรื่องราวของชายชราผู้หนึ่งกับคำพูดเพียงคำเดียว จะไม่จบลงที่คืนนี้ มันจะดำรงอยู่ในใจของผู้คนที่ยังเชื่อในความเมตตา ตราบเท่าที่แสงจันทร์ยังส่องเหนือวัด และตราบเท่าที่ดอกมะลิขาวยังหอมในสายลมแห่งศรัทธา